การแต่งหน้าแต่งตัวให้ดูดีทำตัวเองให้ดูดีสะอาด เท่ากับมีชัยไปแล้วเกินครึ่งค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหลักจิตวิทยา ธรรมชาติของคนเราเนี่ยชอบมองของที่สวยๆ งามๆ อยู่แล้ว ถูกไหม พวกเราเองก็เหมือนกัน ซึ่งเราจะเข้าหาคนน่ะ เรายังไม่รู้จักนิสัยใจคอเขาหรอกค่ะ คนอื่นมองเข้ามาหาเราก็เหมือนกัน ก่อนที่เขาจะเข้ามาทำความรู้จักกับเราอะ เขาก็ดูจากภาพลักษณ์ภายนอกของเรานี่แหละ เราก็ต้องดูแลตัวเอง แต่งหน้าแต่งตัวให้ดูดีสะอาดสะอ้าน น่าเข้าหา มันเป็นการสร้างโอกาสและเปิดโอกาสให้ตัวเอง ซึ่งมันง่ายมาก อย่างที่ลุงเคยพูดไปแล้วในหลาย ๆ คลิป ตื่นมาอาบน้ำสระผม ล้างหน้า แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่สะอาดสะอ้านดูดี ราคาไม่ต้องแพง แต่งหน้าทำผม คือให้มันน่าดึงดูดอะเห็นไหมคะ โอกาสเนี้ยเราสร้างเองเลย แล้วเวลาที่ปิดโอกาส เราก็ปิดเองเหมือนกัน ไม่ต้องไปโทษคนอื่น ว่าคนนั้นคนนี้ไม่ให้โอกาส ไม่ต้องไปโทษโชคชะตา ว่าเราด้อยโอกาส เราสามารถที่จะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้ดูดี เพื่อสร้างและเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับใครอะเราก็ดูจากภาพลักษณ์ภายนอกนี่แหละ ดังนั้นให้ทุกคนใส่ใจเรื่องของภาพลักษณ์นะ ถ้าใครที่อยากดึงดูดสิ่งดีๆนะ ถ้าใครที่มาสายพลังงาน สายเรื่องของกฎแรงดึงดูด มาสายเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องการ manifest ต่างๆ ให้ดูแลภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดี แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่งหน้าแต่งตัวดูดีแล้วเนี่ย ก็ต้องยิ้มเยอะๆ หัวเราะเยอะๆ มันจะเพิ่มเสน่ห์ให้เราค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง เพื่อที่จะรอรับสิ่งดีๆ พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ตลอดเวลา